Let's get to work.
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาพบกับ รายการกระดานเศร้าครับ จากเพจอาเซเศร้า เป็น อี พี ที่สองครับ ซึ่ง เราเพิ่งผ่านจาก ตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวัน deadline วันสุดท้ายครับ เราก็มีนักเตะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนครับ คือแบ็คขวาจากโบลุญญาครับ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ แบ็คสัญชาติญี่ปุ่น เซ็นมาในวันสุดท้ายก็คือเราเราก็ตอนแรกเราเรื่องนี้เราพูดแล้วว่า แบ็คขวาในจริงเป็นตำแหน่งที่เราควรจะแก้เนาะแล้วก็ แต่เราตอนแรกเราก็ทำใจแล้วว่ามันอาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่าดีลของเบเยรินก็ไม่เรียบร้อยแต่ว่าสุดท้ายเบเยรินก็ถูกปล่อยให้กับเรอัลเบติสเนาะ พอมันมีสล็อตว่างเนี่ยทางมิเกล อาร์เตต้าแล้วก็ทางบอร์ดนั้นก็คงคิดไว้แล้วแหละว่าจะต้องเซ็นแบ็คขวาเข้ามาแทนในสล็อตที่ว่างออกไปก็เป็น เป็นแบ็ค จากที่เรารู้สึกว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักฟอร์มเขามากเพราะเนื่องจากที่ไม่ได้เล่น อยู่ในทีมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงขนาดนั้นแต่ว่าเป็นพอเป็นที่รู้จักบ้างอย่างโบลุญญานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา preview กันว่านักเตะ คนที่ อาร์เซนอลเซ็นมาในวัน deadline เนี่ยมัน เซ็นมาเพื่อแก้ขัดหรือว่ากลบเสียงวิจารณ์หรือว่าสามารถเอามาช่วยอาร์เซนอลได้จริงๆนะครับ
สำหรับ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึนะครับ ก็จะเป็น อ่าแบ็คขวา อายุ ยี่สิบสอง ปี สัญชาติญี่ปุ่น ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ค่าตัว สิบหก ล้านปอนด์บวก add-on นะครับ มีจุดแข็งก็คือ หนึ่ง เรื่องขนาดตัว สอง คือลูกกลางอากาศ สาม ก็คือความว่องไวที่ไวพอที่จะเล่นแบ็คได้ แม้ว่าจะตัวสูงก็ตาม แล้วก็สุดท้ายคือ การที่เขาถนัดสองเท้า ส่วนจุดอ่อนที่เป็น เรื่องที่อาจจะไม่ได้เป็นกังวลสำหรับการเซ็นเข้ามาในตำแหน่งและแผนการเล่นของอาร์เตต้าคือเรื่องเกมรุก แล้วก็สำหรับโทมิยาสึเองอะเล่นอยู่ในระดับสูงได้ไม่นานนัก อาจจะมีประสบการณ์น้อย ยิ่งต้องมาเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วอาจจะมีการต้องปรับตัวบ้าง ครับผม ก็คร่าวๆแล้วกัน โทมิยาสึเป็นแบ็คขวาเนาะตอนนี้ที่ถูกนำเข้ามา แต่ อย่างไรก็ตามตลอดอาชีพที่เขาเล่นมาเนี่ย เขาเล่นไปทั้งหมด เก้าสิบหก เกมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก สี่สิบสอง เกมในตำแหน่งแบ็คขวา สิบหก เกมในตำแหน่งกองกลางตัวรับ แล้วก็ สอง เกมที่แบ็คซ้ายครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยเรามาดูว่า สอง ฤดูกาลล่าสุดที่โบลุญญาเนี่ย เขาลงไปทั้งหมด หกสิบสาม นัด แต่ สี่สิบเอ็ด นัดด้วยกันที่ลงในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตอนนี้เขาสามารถทำได้ดีที่สุด ส่วนกับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ตั้งแต่ติดทีมชาติตอนอายุ สิบเก้า ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ก็ได้ลงไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัด แต่สำหรับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย โทมิยาสึส่วนมากจะได้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้วยขนาดของเขาที่มีขนาดตัวเหมาะกับการเป็นเซนเตอร์แบ็กของญี่ปุ่น ในฤดูกาลที่แล้วอ่ะ stat นี้ถือว่าเป็น stat ที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะเหมาะสมสำหรับอาร์เซนอลก็คือโทมิยาสึเองไม่มี error ที่ lead ไปเป็นประตูเลย แล้วก็มี error หนึ่งครั้งที่ lead ไปเป็นโอกาสทำประตู แต่ว่าไม่เสียประตูจาก error ครั้งนั้นครับ ซึ่งการมีตัวเนี้ยอาจจะช่วยอาร์เซนอลได้เยอะขึ้นมากๆ ในการที่ตัวโทมิยาสึเองไม่ได้มีความผิดพลาดส่วนตัวให้เห็นบ่อยนัก สำหรับเราอ่ะเรามองว่าอย่างสามเกมที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วเนาะ ปัญหาของทีมเราส่วนมาก ตอนนี้คือเกมรับที่ไม่สามารถครองบอลกันเองได้ ตัวโทมิยาสึเองอ่ะจุดแข็งของเขาเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างที่อาร์เซนอลต้องการอยู่ หนึ่งคือเรื่องลูกกลางอากาศที่อ่ะเราเห็นนัดแมนซิตี้ที่แชมเบอร์หม่งไม่โดนบ้าง เราเห็นการประกบในนัดเบรนท์ฟอร์ดที่แชมเบอร์กับอ่ามาลีทำได้ไม่ดีพอในการดวลกับอีวานโทนี่บ้าง บวกกับการที่เราเซ็นเบนไวท์มาที่เขามีจุดอ่อนเรื่องลูกกลางอากาศเนี่ย การเซ็นโทมิยาสึในตำแหน่งแบ็คขวาที่จะมาเล่นร่วมกับเบนไวท์เราถือว่าเป็นการเซ็นที่มันอุดรูรั่วให้กันและกัน ซึ่งตัวตัวเบนไวท์เองอะทุกคนเขาก็เราก็เคย preview ไปแล้วว่าจุดอ่อนคือลูกกลางอากาศที่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมาก แต่พอไป partner กับกาเบรียลอ่ะมันจะช่วยตรงนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะพื้นที่ฝั่งขวาที่รับผิดชอบเช่นกันอ่ะอ่าเบนไวท์เองก็ต้องมี partner ในตำแหน่งแบ็คขวาที่ทำได้ดีกว่านี้ ที่ทำได้ดีกว่าเซดดิกทำได้ดีกว่าแชมเบอร์ ซึ่งตัวโทมิยาสึณตอนนี้สำหรับเราอ่ะด้วยแค่ขนาดตัวหรืออะไรบางอย่างมันมันทำให้เห็นแล้วว่าอ่ะเขาต้องการที่จะแก้ตรงนี้จริงๆ แล้วเขามองว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาจริงๆอ่ะสำหรับเรื่องลูกอากาศที่โดน bomb มา เพราะว่าเวลาเราอยู่ใน possession อ่ะอย่างที่เราเคยกล่าวไปว่าเทียนี่เราคือแบ็คที่ overlap ขึ้นไป ส่วนแบ็คที่ invert กลับมาเป็นเซนเตอร์มันคือฝั่งขวา นั่นคือเหตุผลหลักที่แชมเบอร์เป็นตัวยืนอยู่ตอนนี้ที่ไม่ใช่เซดดิกหรือเบลิน เพราะว่าในตอนที่เราขึ้นเกมอ่ะคนที่ยืนอยู่ในแผงหลังสามมันจะเป็นสามคนแทนที่จะเป็นสี่คน มันก็คือเซนเตอร์แบ็กตัวซ้าย ซึ่งที่ผ่านมาก็จะเป็นมารี แล้วก็เซนเตอร์แบ็กตัวขวาที่เป็นเบนไวท์หรือล็อบโฮลดิ้งแล้วก็แบ็กขวาที่เป็นแชมเบอร์ จริงๆณแผนเนี้ยมันสามารถเอา เซดดิกหรือเอาเมแลนไนมาเล่นก็ได้ แต่ด้วยทั้งคู่ไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องลูกอากาศ เราเองก็ไม่ได้อยากบอกว่าแชมเบอร์เด่นเรื่องลูกอากาศ แต่เขาเป็นคนที่ทำได้ดีที่สุด นี่ขนาดดีที่สุดแล้วนะ แบบในหมู่มวลแบ็คขวาที่เรามีอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอาร์เตต้ายังอยากเล่นแผนนี้อยู่อ่ะ เขาเราเลยรู้สึกว่าการเซ็นโทมิยาสึตรงนี้มามันตอบโจทย์สำหรับการเล่นเซนเตอร์สาม เวลาเราบุก เวลาเราขึ้นเกม เพราะว่าเทียนี่จะได้ขึ้นไปทำเกมได้อย่างอิสระ แล้วตัวที่หุบลงมาคือโทมิยาสึที่นำเข้ามานั่นเอง ก็เลยมองว่าณตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า อ่ะเซ็นเข้ามาแล้วตอบโจทย์นะ แต่ว่าเรื่องผลงานหรือว่าเรื่องเรื่องฟอร์มหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง แต่สำหรับในด้านแท็กติกอ่ะ ถือว่าเป็นการเซ็นที่ถูกต้อง อืม แล้วก็ไม่ใช่แค่หลังสาม อาจจะเป็นสองสามห้าก็ได้ที่ อ่า โทมิยาสึไปอยู่ในไลน์มิดฟิลด์บ้างหรืออะไรเงี้ย ที่ ด้วย stat ของเขาเองอ่ะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเขาคือการใช้เท้าขวา แล้วที่เหลือคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือการใช้เท้าซ้าย มันทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้เขินกับการใช้เท้าซ้ายในการเล่น มัน มันคือแบบ ถ้า อ่า เราไปอ่านมาที่มี stat เปรียบเทียบนะ ถ้าเทียบกับ อ่า อย่างผู้เล่นที่เรารู้จักกันดีในสมัยก่อนอย่างคาซอล่า ที่มี stat การใช้เท้าขวาอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นเท้าซ้ายอะไรเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่ามันใกล้เคียงกัน โอเค เขาถนัดเท้าขวาก็จริง แต่เขาไม่ได้เคอะเขินที่จะใช้เท้าซ้ายในการ ทำเกมหรือว่าในการจ่ายบอลอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องการดริบเบิลหรืออะไรเงี้ย ก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับคนตัวขนาดนี้นะ สำหรับไซส์ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เนี่ย มีอัตรา dribble success rate หรือว่าการเลี้ยงผ่านเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าเทียบกันกับ ที่เรามีอยู่ก็คือ อ่า เซดดิก อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบลิน อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แชมเบอร์ อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการ improve จากเดิมพอสมควร อือฮึ ส่วน ส่วนเรื่องที่เป็นจุดอ่อนที่เรามองอ่ะ คืออย่างที่เราบอกไปเรื่องเกมลุกอ่ะ เราว่ามันเป็นด้วย play style ที่เขาเล่นที่โบโลญญาด้วย และ อ่า ส่วนหนึ่งที่ การสลับกันเล่นระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับแบ็กขวาอย่างเงี้ย มันทำให้อาจจะติดนิสัยกัน อยู่ต่ำไม่เติม เพราะว่าที่โบโลญญาเขาไม่ได้เล่นแค่แบ็กขวา เขาเล่นเซนเตอร์แบ็กเช่นเดียวกันในฤดูกาลที่แล้วนะ ฤดูกาลที่แล้วจะเป็นเซนเตอร์แบ็กซะมากกว่า มันทำให้รู้สึกว่า ตัวเขาเองอาจจะแบบสามารถขึ้นลงได้ แต่ว่าด้วย ด้วยอัตราที่ว่าการขึ้นไปน้อยกว่า มันเลยทำให้เกมรุกเขาดูน้อย ดูไม่ได้มีส่วนร่วมมาก เพราะว่าแผนการเล่นเองทำให้เขาต้องอยู่ต่ำ อือฮึ ซึ่ง ซึ่งสำหรับเราอะ เรามองว่าอาร์เตต้าก็คง ใช้เขาในตำแหน่งต่ำเหมือนกันอะ แบบว่าคงไม่ได้เติมไปช่วยแบบ อันตรายมาก แต่จะเป็นการแบบวางบอลยาวที่ มีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่าทั้ง ทั้งหมดของแบ็คขวาเราอะ
ก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่า เอ่อการเทนการเซ็นโทมิยาสึมาเนี่ยมันใช่ถูกต้องมันมันถูกต้องในแง่ของแท็กติกเพราะว่า อย่าลืมว่า อาร์เตต้าเนี่ย บางเกมเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากใช้หลังสามถูกไหม ซึ่งการที่มีโทมิยาสึที่เป็นแบ็คที่เป็นแชมเบอร์แต่เหมือนจะเป็นแชมเบอร์อัปเกรดอะนะ ที่มันสามารถหุบมาเล่นเป็นเซนเตอร์เป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายได้ แล้วก็สามารถลงวิงแบ็กฝั่งนู้นได้อีกหนึ่งคนที่เรามีที่เป็นแชมเบอร์เองหรือว่าเป็นเซดริกเองก็ตาม ซึ่งมันยืดหยุ่นมากในแง่ของแท็กติก ว่าว่าจะให้เขา เล่นในตำแหน่งไหน ไม่ว่าจะเป็นแบ็คแบ็คซ้ายหรือว่าแบ็คหรือว่าตัวเซนเตอร์ก็ตาม อืมซึ่งเรารู้สึกว่าโอเค
ใช่ใช่เพราะว่า เพราะว่าในตำแหน่งที่เขาเคยลงก็มีแบ็กซ้ายเหมือนกันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่า สามารถเล่นได้ทั้งแผงแหละ
อืม มันเป็นมันเป็นนักเตะที่อ่า ถ้าฤดูกาลที่แล้วก็นึกถึง feel ประมาณนักเตะประเภทแบบเมเลนไนน์ที่สามารถ เล่นได้หลายตำแหน่งแต่ว่าไม่ได้เป็นเป็นอันนั้นเป็นเป็นแบบกึ่งที่จะเป็นแบบมิดฟิลด์มากกว่า แต่ว่าลงช่วยในแบ็คทั้งสองฝั่งได้ในเวลาที่สล็อตเรามีปัญหา แต่อันเนี้ยคือเราได้ ได้ตัวแบ็คขวาที่เป็นแบบสามารถเล่นได้ทั้งแผงในเกมรับเลย รู้สึกว่าโอเคมันก็ตอบโจทย์ ที่ที่ที่เซ็นมาแต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องฟอร์มเนี่ยก็ต้องมาคุยกันอีกทีนึงว่า จะ work หรือเปล่าเพราะบางคนก็หลอนนะกับการที่อาร์เซนอลเซ็นนักเตะเอเชียมาแล้ว ทุกคนฟอร์มไม่ดีสักคนไม่ได้ใช้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นอย่างเก่าหน่อยก็จะเป็นแบบเรียวมิยาชิ ที่เป็น wonderkid แต่ว่าสุดท้ายลงไปนัดเดียว ปาร์คชูยองเนี่ย ที่เซ็นมาแล้วก็สุดท้ายได้ลงแค่เกมบอลถ้วย แล้วก็ปล่อย แล้วก็ล่าสุดก็ เอ่ออาซาโนะที่เซ็นมาแล้วก็ไม่ได้ลงเลยสักนัดปล่อยยืมปล่อยยืมแล้วสุดท้ายขายทิ้งบางคนก็กลัวเหมือนกันแฟนอาร์เซนอลก็กลัวเหมือนกันว่าการเซ็นนักเตะเอเชียรอบนี้เนี่ยมัน
ซ้ำรอย
มันจะมันมันจะซ้ำรอยเหล่านักเตะเอเชียคนก่อนๆหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราพูดกันตามตรงเนี่ยเรายังไม่แน่ใจเพราะว่าว่าอ่าหลังจากที่มีข่าวว่าอาร์เซนอลเซ็นแล้วเนี่ยมันก็มีบทสัมภาษณ์ของ ของตัวโทมิยาสึนะว่าโอเคเขาก็พูดตรงๆว่าตอนนี้เขายังไม่ฟิตเต็มร้อยเพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บ ที่ติดมาเมื่อเขาเพิ่งหายเมื่อวันสองสามเดือน ที่แล้วแล้วยังไม่ฟิตเต็มร้อยซึ่งอาร์เซนอล แฟนบอลอาร์เซนอลก็เกวกโอ้โหนี่คือติดพลังแฝงแบบว่า นี่คือเจ็บเจ็บเจ็บมาตั้งแต่ตอนอยู่อิตาลีแล้วอะไรเงี้ยบางคนก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะ work หรือเปล่าซึ่งเรื่องพวกนี้มันตอบไม่ได้หรอกแม้ว่าจะเป็นเรื่อง stat ที่เอ่อบุ้งพูดไปเมื่อกี้เพราะว่าการที่เล่นกันอยู่ในคนละลีกแน่นอนว่า stat มันจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว เราไม่รู้ว่าว่า stat ที่ได้มาจากอิตาลีเนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้างกับกับตัวที่พอมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วจะเป็นยังไง
มันมีการปรับตัวอยู่ดี
ใช่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้เราก็ต้องรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วการเซ็นแบ็คตรงนี้สุดท้ายมันจะกลายเป็น แชมเบอร์อีกหนึ่งคนหรือเปล่าแต่เป็นเอเชียหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครรู้เราต้องรอดูฟอร์มแต่เราก็เชื่อว่าเชื่อว่าก็โอเคก็โอเคที่อย่างน้อยปล่อยเบลินได้แล้วก็หาคนอื่นที่พร้อมที่จะขึ้นมาแย่งตำแหน่งตัวจริง ของแชมเบอร์และเซดริกได้ก็โอเค
อายุด้วยแหละ โปรไฟล์ของอายุด้วยด้วยความที่
อืม
ยี่สิบสอง เองอ่ะ มันยังมีเวลาให้มันไม่ได้แบบว่าทั้งอายุและค่าตัวเลยอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่ามัน เหมาะสมและ อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจ ไม่แพงเกินไปแล้วก็ มีอายุแล้วก็ window ที่สามารถแบบพัฒนาได้อีกเลยอ่ะ อืม โอเค พูดถึงเรื่องนี้ก็พูดต่อต่อเนื่องด้วยอ่า ตลาดรอบนี้ ด้วยความโปรไฟล์มาในโปรไฟล์เดียวกันหมดเลย ทุกคนที่เข้ามา หกคน โอเค หกคนใช่ไหม เรามีนูโน่ตาบาเลส เรามีแซมบี้โลคองกา เบนไวท์ โอเดกาด แรมสเดล แล้วก็ล่าสุด โทมิยาสึ หกคนเนี่ย มาโปรไฟล์เดียวกันหมดเลย อายุใน range ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ปี ที่ มีประสบการณ์ในลีกใหญ่ แต่อาจจะไม่ใช่ลีก อ่า พรีเมียร์ลีก แต่เป็นลีกใหญ่ของ ประเทศนั้นๆ อืม โดยรวมแล้วถือว่าเป็น target group ที่ชัดเจน แล้วก็ทุกคนมาในโปรไฟล์เดียวกันหมดเลย สำหรับพี่มีความเห็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็ คือ แน่นอนว่าเอดูหรือว่าอ่าอย่างล่าสุดก็มีคุณวินัยที่ออกมาพูดว่าเอ้ยเราต้องอดทนนะเราต้องรอว่าการที่เราเซ็นแผนนักเตะแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะสร้างทีมใหม่จริงๆแล้วเราแล้วเรา เราต้องเราต้องรอว่าทีมชุดนี้มันจะเติบโตและมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ซึ่งถามว่าในแง่ของการเซ็นนักเตะอายุน้อย หกคน เพื่อที่จะรอบิวทีมใหม่เพราะว่าตัวหลักหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างจะหมด passion แล้วส่วนหนึ่งกับอายุค่อนข้างเยอะแล้วส่วนหนึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคมันก็ถูกต้องแหละที่ที่คุณจะต้องบิวทีมใหม่แล้วคุณยอมเสียเงิน สูงสุดในพรีเมียร์ลีกเพื่อที่จะเซ็นหกคนมาเป็นแบบ คนที่จะเป็น star แทนที่เหล่านักเตะที่แทนที่อยู่ตอนเนี้ยในแต่ว่าต้องรอในใช้ใช้ระยะเวลาในการรอนะ ซึ่ง ถามว่าโอเคไหมเนี่ย เราพูดตรงๆว่ามันก็ก้ำกึ่งว่าจะ มันไม่ได้เราเข้าใจแฟนบอลบางกลุ่มนะที่รู้สึกว่าทำไมเราถึงเซ็น big name อะไรไม่ได้เลยทำไมเราเซ็นแต่ละทีเราต้องไป search ชื่อแล้วก็แบบ ไม่รู้จักเลยนอกจากโอเดการ์ดที่มาปีที่แล้วกับแรมเดลที่เล่นในพรีเมียร์ลีกปีที่แล้ว อืมหรือเบนไวท์อย่างเงี้ยซึ่ง ใช่ใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนที่เสี่ยง เราไม่ได้บอกหรอกว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่เราพูดได้แค่ตอนนี้ว่าณเวลานี้เนี่ยมันคือการลงทุนที่เสี่ยงมาก เพราะว่าการที่คุณเซ็นดาวรุ่งมาหกคนมูลค่ารวมแล้วเนี่ยร้อย ร้อยกว่าล้านเนี่ยมากสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแน่นอนว่าถ้ามันประสบความสำเร็จ มันก็จะเป็นดีลที่คุ้มค่าที่สุด แต่ถ้ามันล้มเหลวขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าเงินที่สูญเสียไปเนี่ยแล้วรวมไปถึง ในอนาคตสมมติว่าฟอร์มไม่ดีขึ้นแล้ว
ต้องเปลี่ยนอีกรอบ
บอร์ดสั่งปลด อืมสั่งปลดอาร์เตต้าขึ้นมา หมายความว่าที่เราลงทุนรอบนี้ไม่มีความหมายเลย เพราะว่าโค้ชที่เข้ามา คนใหม่เนี่ยเขาก็ต้องมีแผนการทำทีมของเขา แล้วเขาก็ต้องใช้เงินในการลงทุนของเขา ใช่แล้วรู้สึกว่ามันเสี่ยง บอร์ดอาร์เซนอลก็เสี่ยงที่การที่จะเซ็น นักเตะที่เป็นดาวรุ่งแบบนี้เพื่อที่จะรอบิวทีมใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้เราซึ่งแน่นอนอ่ะแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนตอนนี้ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยคือขอให้ดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้ว ไม่ได้ขอว่าเราจะต้องไปขึ้นไปลุ้นแชมป์หรือว่า เบียดในตำแหน่ง top four ได้อย่างแบบสมศักดิ์ศรีอะไรเงี้ย
พอมันรู้ว่ามันแบบเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วย
ใช่
สภาพตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแผน ไม่ว่าจะเป็นตัว ไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะอืม
ใช่เราเราเราดูเป็นรองเขาทั้งหมดเลยในแง่ของทุกตำแหน่ง และโค้ชและบอร์ดบริหารก็ตาม ซึ่งโอเคเรารู้แล้วแหละว่าบอร์ดลงทุนและ ควักเงินจ่ายมาเต็มๆเลยให้อาร์เตต้าบอกอ่าดาวรุ่งคนนี้ใช่ไหมอ่ะเซ็นเซ็นคนนี้เซ็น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 ออกมา แต่ว่านั่นแหละการเซ็นดาวรุ่งหมายความว่าอะไรครับหมายความว่านักเตะพวกนี้เนี่ย เขาจะต้องสู้กับตำแหน่งตัวจริงในทีมที่มีอยู่แล้วแต่ว่าตำแหน่งตัวจริงของเราเนี่ย บางคนไม่ควรที่จะเป็นตำแหน่ง ที่ลงเป็นคนแรกด้วยซ้ำ ไม่ควรจะเป็น first squad อะในการที่ลงไปเสิร์ชคนแรก กับสำหรับฟอร์มนักเตะบางคน ซึ่งแน่นอนว่าการมีดาวรุ่งพวกนี้เนี่ย ปัญหาที่จะตามมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องฟอร์มที่ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอหรือเปล่า แล้วนักเตะตัวหลักเนี่ยบางคนไม่สามารถที่จะประคอง เด็กที่เป็น กำลังมีพัฒนาการที่ดีอะ หมายความว่าเด็กบางคนอย่างเช่นเราเห็นแล้วบูกโยซาก้าต้องขึ้นมาเล่นตัวจริงในวัยที่ตอนนี้เพิ่งอายุ ยี่สิบ ปี แล้วลงไปแบบ หลัก ห้าสิบ นัดแล้ว
อุ้ย
แต่ทางที่
เกินแล้วครับ เพราะว่า
ตอนนี้เกินแล้วใช่ไหมฮะ
เออ เกินแบบว่าเมื่อเช้าเพิ่งเห็น stat มา เพราะว่าเมื่อเมื่อวานเป็นวันเกิดน้อง ก็อายุครบยี่สิบปีสำหรับฟีเจอร์ทั้งหมดที่มีให้กับชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น ตัวจริงหรือสำรองรู้สึกว่าจะอยู่ในหลักเก้าสิบเลยมั้งครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่อ่ายุคอูไนที่เข้ามาแล้วแหละ
อืม
อยู่ในแบบเกือบเกือบร้อยนัดนะครับที่ที่ก่อนอายุยี่สิบเพราะเมื่อวานอายุยี่สิบก็คือตัดตรงนั้นก็อยู่ใน top ห้าของอาร์เซนอลโดยที่อันดับหนึ่งก็คือฟาเบกัส อือฮึแต่ว่าบูกาโยเนี่ยก็ ก็ ถ้าพูดกันตัวก็นึกถึงยุคนั้นเหมือนกันหมายถึงแบบด้วยด้วยความที่เป็นเด็กที่เฉิดฉายไม่ว่าจะกับทีมหรือกับทีมชาติอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าแบบ เออนึกถึงตอนนั้นเหมือนกันโอเค เก้าเก้าสิบนัดนะมั้งครับไม่น่าจะเก้าสิบหรือเก้าสิบสองนี่แหละประมาณนั้นอืม
ก็คือที่เราจะพูดเนี่ยจริงๆแล้วก็คือหมายความว่า เอ่อบางคนก็จะบอกว่าทำไมอาร์เซนอลไม่เซ็น big name มาเลย แบบสามารถลงรัวจริงได้เลยโดยที่แบบว่า ไม่ต้องรอปั้น สองสาม ปีหรืออะไรเงี้ย เอ่อมันก็แน่นอนว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งเราไม่ได้ไปบอลยุโรปอันนี้เราเราต้องเข้าใจก่อนว่านี่แหละปัญหา ที่ทำให้เราไม่สามารถเซ็น big name ในระดับที่บางคนที่พูดถึงดีลวารานว่าทำไมเราต้องเซ็นแบนไว้ในราคาที่แพงกว่าวารานด้วยซ้ำเลย นี่แหละคือหนึ่งหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราไม่สามารถเซ็นวารานได้เพราะว่าเราไม่มีถ้วยบอลยุโรปให้เขามาเตะ แล้วมูลค่านักเตะที่เราต้องดึงดูดเนี่ยเนื่องจากเราไม่ได้เตะบอลยุโรปเราก็ต้องจ่ายในราคาที่แพงขึ้นเพื่อที่จะสู้กับหลายๆทีมที่เขาต้องการที่จะซื้อ ซึ่งผลออกมามันก็เลยเราใช้จ่ายแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีก
โอเค
ก็ที่บุ้งถามว่าเออเราควรจะให้คะแนน กับตลาดนักเตะรอบนี้เท่าไหร่เนี่ย ตามที่ตามที่เห็นฟอร์มก็จริงๆก็เราไม่สามารถให้คะแนนได้แบบ ให้คะแนนได้เยอะอยู่แล้วเพราะฟอร์มมันไม่ดีแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่ามัน มันยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เราซื้อมาร้อยกว่าล้านนะตอนนี้
ที่เราจะได้เห็นนะอืม
อืม อย่างแรมเดียวเราก็เห็นฟอร์มแล้วแหละในบอลถ้วยก็รู้สึกว่าโอเคคนนี้น่าสนใจ มีมีเปอร์เซ็นต์สูงที่ที่อาจจะขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง เร็วๆนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเลโน่เริ่มมีข่าวแล้วว่าอาจจะย้ายออกไปอยู่อินเตอร์มิลาน
ใช่ใช่ ส่วนตัว เชียร์ให้ขึ้นมาเร็วๆเลยเพราะว่า ไม่งั้นจะมี ไม่งั้นก็จะช้าก็จะไม่ได้แบบ ปัญหามันก็จะคาราคาซังอีกอะสมมุติว่าเราทีมเรายิงได้แล้วแต่ว่าเรโน่หมดใจแล้วไงแล้วเราเปลี่ยนช้าอีกอะมันก็จะยิ่งแบบ
มันก็จะเป็นปัญหาลูก
มีปัญหาใช่ปัญหาลูก
จริงๆเนี่ยสำหรับการซื้อขายพี่โอเค พี่รู้สึกว่าโอเคมันเซ็นตอบโจทย์หมดแหละว่าตำแหน่งเราต้องเซ็นอะไรบ้างยกเว้นอาจจะเรื่องกองหน้าที่แบบ น่าจะแต่ก็นั่นแหละมันหกรายแล้ว กับการที่บางคนถามว่าเซ็นโกมาทำไมเนี่ย เราไม่รู้สึกว่าขนาดนั้นอะเราก็ถ้าเราให้เราให้ห้า เราให้ครึ่งครึ่งเลยเพราะว่า ฟอร์มทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่เห็นซึ่งเราเห็นแล้วแหละเว้นไว้โดน หลอกหน้าคว่ำไปรอบนึงเลยเราเห็นแหละเราก็เห็นแล้วแหละว่าอืมก็ไม่แน่นะ <laughs> ที่ ที่อาจจะเฟลทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้ แต่ก็เรายังให้ห้าเพราะรู้สึกว่าในแง่ของแท็กติกเนี่ยเซ็นถูกต้องแล้วว่าเซ็นนักเตะแต่ละตำแหน่ง ถูกแล้วแต่ว่าเรื่องฟอร์มเนี่ยอีกครึ่งหนึ่ง ก็รอดูว่ามันจะได้มันจะได้มากกว่าห้าไหมหรือว่ามันจะต้องลดคะแนนลงมา ใช่อันนี้สำหรับพี่อ่ะ
เรา เราให้สักสี่แล้วกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม
มันเป็นไปได้ที่จะมีกองหน้าด้วยซ้ำสำหรับเรานะ มันมันสามารถเบียดเอาสล็อต สุดท้ายที่เป็นเบอร์เจ็ดอะแบบตัวที่เจ็ดอะสำหรับเรามันมันแบบ เราคาดหวังอย่างสูงเลยว่ามันสามารถมีเบอร์เจ็ดได้ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยด้วยความที่แบบปีหน้าเอเคเทียหมดสัญญาบาโลกันยังเด็กไป แล้วก็แซดหมดสัญญา โอบาก็แก่แล้วอ่ะ มันมันควรด้วยซ้ำอ่ะที่จะมีกองหน้า แบบอ่ะเราเราเรามีข่าวเรื่องพาเลทกับเอ็นเคเทียใช่ไหมสุดท้ายที่แบบล่มไป แต่อย่าลืมว่าปีหน้าก็หมดแล้วนะเอ็นเคเทีย ลากาเซตเหมือนกัน
อืม
ยืนยันแล้วว่าไม่ต่อ เท่ากับว่าเข้าสู่ปีหน้านับหน้าแท้เรามีแค่สองคนหนึ่งคนอายุยี่สิบอีกคนอายุสามสิบสอง มันแบบ มัน เออถ้ามัน
มันไม่ใช่
ถ้ามันได้ตั้งแต่ตอนนี้มันก็จะดี ผมรู้ว่าไม่ช้าก็เร็วเขาต้องซื้อแน่เว้ย แต่ว่าถ้ามันได้มาตั้งแต่ตอนนี้มันก็ดี มันดีกว่านี้แน่นอน มันดีแบบ ไม่ได้ดีแบบจ้าจ๋าแบบหูยแบบเปลี่ยนเกมอะแต่ผมรู้สึกว่าถ้ายิ่งมันได้มาไวมันก็ยังไงก็ยิ่งดีอะ เข้าสู่เรื่องสุดท้ายก็คือ นอริชอาทิตย์นี้ สำหรับเราเราบอกเลยว่าเรากลัวมากหนึ่งคือด้วยฟอร์มตัวเองแล้วสองคือ นอริชแม่งเซ็นมาเยอะมาก เยอะแบบ เยอะมาก ตัวที่มีอยู่ก็ไม่ได้แย่นะ
ใช่เสียเยอะมาก
แต่ว่าเซ็นเยอะมาก มีใครบ้างนะตอนนี้ที่ที่เอาเอาแค่ที่ผมจำได้นะ ไม่ได้แบบทั้งหมดนะ มีลีเมลู อาร์ ซี เอ็ม มี ราชิก้า ราชิซ่า อ่าว่าไป ซาเจน อ่า โซลิด แล้วก็มี ก็เห็นฟอร์มแล้วก็รู้สึกว่าด้วยความที่อ่าหนึ่งคือเซ็นเยอะอย่างที่เราบอกแล้วสองคือนอริชแม่งเคาะสู้จริงๆเว้ย กับนัดที่เราเจอมาที่ได้ดูกับลิเวอร์พูลกับซิตี้อ่ะ แพ้แล้วไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ แพ้เยอะ แล้วแพ้แบบลุย แล้วก็อยู่อันดับสิบเก้าก็จริงอ่ะ แต่ บอลมีทรงมากเลยนะ บอลเคาะสู้บอลแบบบอลบุกใส่ทีมใหญ่ไม่กลัวเลยนะ ทอตแคนเวลเอยปุกกี้เอย อ่าราชิก้าเอยอะไรต่างๆแบบไม่น่าเกลียดอ่ะเออจริงๆไม่น่าเกลียดเลย เลยเลยรู้สึกว่ากลัวกลัวมากสิบเก้าเนี่ยหลอกตาแบบหลอกตามากๆเลยว่าแบบอันดับสิบเก้าอ่ะแต่ฟอร์มการเล่นมันไม่สิบเก้าไง
อืมเรียกได้ว่ามันมันแพ้แต่ว่ามันมีทรง
ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนเรา
บอลนอริชเนี่ยมันมีทรงแต่เราเนี่ยคือแพ้แบบไม่มีทรงเลย ซึ่งอันตรายมาก
เออมันมันแบบ มันก็ทำให้เรากลัวถึงแม้ว่ามันจะเป็นนอริชก็เหอะแต่แบบเออเราเอาตัวเองไปแบบ ไปไปพูดอยู่ในประโยคเดียวกับนอริชยังรู้สึกว่ายังจะแพ้เขาอยู่เลยมันเลยรู้สึกว่าแบบ ส่วนตัวกลัวนะแต่รู้สึกว่าเขาควรจะทำได้อืม แต่ก็กลัวอยู่ดี พี่ว่าไงบ้าง
ก็เราพูดตรงๆว่าตอนเนี้ยบอลอาร์เซนอลเนี่ย บอลสามหน้าเลยคือออกอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเจอทีมอะไรก็ตามแต่ว่าเรารู้สึกว่าน่าจะให้แค่หน้าเดียว เข้าใจไหมคือมันคือคือมันแน่นอนฟุตบอลมันสามหน้าอยู่แล้ว
อืม
แพ้เสมอชนะถูกไหมแต่ว่าการเจอนอริชในสภาพทีมที่ อืมเขาไม่ได้แพ้แบบหมดสภาพที่แบบเหมือนสกอร์ห้า ห้าศูนย์ที่เขาเจอแมนซิตี้อะนะแต่ว่าฟอร์มเขาก็มีส่งนะ เขาก็เล่นแบบมั่นใจอ่ะเขาก็ไม่เป็นไรอ่ะเขาเขายิ่งแบบเขายิ่งรู้เลยว่าโอเคเขาเล่นแผนการเล่นถูกแล้วแต่ผู้เล่นบางคนอาจจะไม่ตอบโจทย์เขาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็เซ็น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 เข้ามาเพราะเขารู้ว่ามันมีความเสี่ยงแหละที่เขาอาจจะตกชั้น ซึ่งเรื่องนี้แหละอันตรายมากเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าฟอร์มตอนนี้ก็ไม่ได้ดีหรอกเขาแน่นอนว่าเขาเขาอาจจะเปิดหน้าแรก สู้กับอาร์เซนอลเลยก็เป็นไปได้
อืมคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อืมซึ่งซึ่งอันตรายจริงๆอันตรายมาก โดยที่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้อย่างโทมิยาสึที่เซ็นมาใหม่เนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้ลงตัวจริง ในในนัดที่เจอนอริชนะอาจจะเป็นแชมเบอร์อาจจะเป็นเซดริกก็ตาม
ด้วยด้วยความที่ตอนนี้มันคือวันอะไรนะวันนี้คือวันพุธนะที่เราเอ้ยไม่ใช่ วันนี้คือวันจันทร์ที่เราอัดคลิปส่วนใหญ่แล้วเขาจะเทกันวันพุธไหม สมมติว่าเตะวันเสาร์ไงสมมติอังคารหรือพุธอะไรเงี้ยที่จะมีเทนอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่าใครฟิต
อืม ว่ายังไง
เออปาเตกลับมาหรือยังเบนไวท์หายหรือยังเราไม่รู้อะไรเลยตอนนี้เออ
กาเบรียลเงี้ย
มีแค่ข่าวของสัปดาห์ที่แล้วก่อนไปทีมชาติที่เราแบบอ่ะได้ตามได้รู้แต่ว่าณตอนนี้เอาจริงๆก็คือไม่รู้เลย อืมก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ถามว่า จะออกหน้าไหนเนี่ย จริงๆเราก็อยากชนะแหละเพราะว่าถ้ายังไม่ชนะ ในนัดที่สี่ของฤดูกาลเนี่ย เราว่ามันมีปัญหาจริงๆแล้วแล้วเรารู้สึกว่าอันตรายมาก ต่อให้โปรแกรมหลังจากนี้เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้แรงเท่ากับสามนัดแรกหรอกมันเบากว่าเยอะแต่ว่าการที่คุณไม่สามารถชนะสี่นัดติดเลยเนี่ย เราว่ามันมันไม่ใช่แล้วแหละมันมีปัญหาแล้วเพราะสี่นัดติดเนี่ยมันเท่ากับสิบสองแต้มเลยนะสิบสองแต้มนี่มัน มันตัดสินตำแหน่งอะไรได้หลายๆอย่างเลยอะมันมันสามารถเปลี่ยนเป็นพื้นที่หลบก็ได้หรือมันจะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งที่เราไปอยู่ตำแหน่งตกชั้นก็ได้เข้าใจไหม
อืม
มัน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 เปลี่ยนได้เลยสิบสองแต้มอ่ะ อันตรายจริงๆมันอันตรายมาก
เยอะเยอะเยอะ
แต่เราเออเราเราก็ขอแค่ เอ่อให้นักเตะกลับมาแล้วดูดูมีความกระหายที่ ที่อยากจะชนะ ถึงแม้จะออกมาเป็นเสมอนะแต่ถ้าฟอร์มแล้วดูแล้วมีทรงนะอย่างมากก็แค่เสียดายแต่ขอแบบ อย่าแพ้เลยจริงๆเรารู้สึกว่าอย่าแพ้เลยมัน มันมันมันจะหนักแล้วอ่ะมันจะไม่ไหวแล้วเราเราไม่เราจะต้องมานั่งพูดเรื่องเดิมๆเดิมๆเดิมแล้วก็มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะมันไม่มีประโยชน์แล้วไง อืมเราก็แค่ขอว่าเออขอขอให้มีแต้มขอให้ชนะเหอะ ใช่แต่ถ้าพูดกันฟอร์มแบบแฟร์ๆพูดกันด้วย fact เนี่ยแน่นอนว่าออกอะไรก็ได้ตอนเนี้ย ครับ
โอเค ก็ รอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับ อาเซเศร้าในสัปดาห์นี้ จะติด ต่อเนื่องกันเป็นสัปดาห์ที่สี่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอดูกัน
เราขอแค่คนที่เจ็บเนี่ยกลับมาสักคนหนึ่งเรารู้สึกว่ามีสิทธิ์ที่ยังไงเราก็มีแต้ม
เจอไว้เลยว่าเจอไว้เลยว่ามีแต้มแน่นอน
แต่แต่ แต่แต่ถ้า แต่ถ้าเรายังไม่ได้ตัวเจ็บกลับมาเลยแม้แต่คนเดียวนะเราก็รู้สึกว่าก็มีสิทธิ์
ยาก ยาก
ที่จะแตกเลยครับ อืมก็นั่นแหละ ก็รอดูแล้วกันฮะสำหรับ การเจอทีมอันดับสิบเก้า ยี่สิบแยกตำแหน่งยี่สิบกัน
ก็ขอให้เป็น นัดที่อย่างน้อยก็ขอดูบอลที่มันรู้สึกว่า ควรจะเล่นแบบนี้ไม่ใช่สามนัดแรกอืม นั่นแหละก็แพ้ชนะก็อีกเรื่องนึงแต่ว่า ถ้าแพ้ก็ไม่ไม่ดีแล้วแหละ อย่าแพ้เลยแล้วกันครับถือว่าขอไว้ตรงนี้ รบกวนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดู <laughs> โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ